โอเคนะครับผมก็เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะครับ ก็เลยขอมาถ่ายรถไฟก่อนแล้วกันเนาะ อาจจะถ่าย แป๊บนึงนะครับขออภัย พูดใหม่นะครับโอเคก็กำลังมานะครับในส่วนของรถท้องถิ่น 402 พิษณุโลกลพบุรีครับ ตอนนี้เราล่าช้ามาประมาณ แป๊บนึงนะฮะ12 นาที ตอนนี้เราล่าช้ามา12 นาทีนะครับ ก็จะรอดีการถธรรมดา201กรุงเทพพิษณุโลก โอเคนะครับ402มาก่อนด่วนพิเศษที่8ครับ ซึ่งก็ไม่ทราบนะครับว่าด่วนพิเศษที่8วันนี้ล่าช้ามาหรือเปล่า โอเคไม่ได้ล้อดีนะครับขออภัยเข้ารางหนึ่ง โอเค มาแล้วครับรถท้องถิ่น402พิษณุโลกลพบุรี ก็เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะครับก็ขอถ่ายหน่อยละกัน เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะครับขอถ่ายขบวนหนึ่งก่อน
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
เป็นในส่วนของ รถท้องถิ่น 402
ผู้โดยสารมีส่งมาสำรองสถานีชุมแสง
พิษณุโลกลพบุรีนะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเลยครับ
ไปเจอ 201 ที่คลองปรากฏนะครับ
กับรถโดยสารเป็นชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถท้องถิ่นเที่ยวล่องที่ 402 สถานีจากสถานีพิษณุโลกปลายทางสถานีลพบุรี มีบริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณสิ่งของสัมภาระของท่าน
รถท้องถิ่น 402 นะครับ
จากที่ขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ
พิษณุโลกลพบุรี ก็รอผู้โดยสารขึ้นนะครับยังขึ้นไปไม่หมด
โปรดทราบเราสวินรถในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถท้องถิ่นเที่ยวล่องที่ 402 หลังขบวนจากสถานีพิษณุโลกปลายทางสถานีลพบุรี
ผู้คนก็จะขึ้นเยอะหน่อยนะครับวันนี้แปลกตาดี โอเค
ออกจากสถานีชุมแสงเพื่อแยกจากสถานีส่งผู้โดยสาร สถานีคลองปรากฏ
ไฟเขียวแล้วนะครับ
สามขีดเมืองบาลเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไป
ไม่แน่ใจนะครับว่าล่าช้าเท่าไหร่เดี๋ยวบอกอีกทีนึงแล้วกัน ข้อมูลมาตกหล่นได้นะครับ ยังขึ้นไม่หมด เราจะดูสิครับว่าวันนี้จะล่าช้าเท่าไหร่402นึกว่าดีกับ201นะครับขออภัย เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะครับขอสัก 1-2 ขบวนแล้วกัน